สำนักจุฬาราชมนตรีนะครับได้มีการประกาศการดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่หนึ่งเดือนรอมฎอนครับประจำปีฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งสี่สี่หกครับ สำนักจุฬาราชมนตรีครับได้ออกประกาศให้พี่น้องมุสลิมดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่หนึ่งเดือนรอมฎอนประจำปีฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งสี่สี่หกนะครับในวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับหลังจากที่ดวงอาทิตย์เนี่ยจะลับขอบฟ้าหากในวันและก็เวลาดังกล่าวครับมีผู้พบเห็นดวงจันทร์ขอให้แจ้งมายังสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเพื่อได้ตรวจสอบและก็รายงานผลไปยังสำนักจุฬาราชมนตรีและก็ออกประกาศให้ทราบโดยทั่วกันครับ
ทางนี้ค่ะหากมีการเห็นดวงจันทร์ในคืนวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ก็ให้ถือวันที่หนึ่งเดือนรอมฎอนตรงกับวันเสาร์ที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็เป็นวันแรกที่พี่น้องมุสลิมของเราจะต้องถือศีลอดนะแต่ว่าหากไม่มีดวงจันทร์ค่ะในวันดังกล่าวก็ให้ถือว่าจะเป็นวันอาทิตย์ที่สองก็คือวันถัดมา
อืมวันถัดไปครับ
อ่าเป็นวันที่หนึ่งของเดือนรอมฎอนซึ่งพี่น้องมุสลิมก็จะถือศีลอดโดยพร้อมเพรียงกันนั่นเองนะคะอ่ะก็ต้องตาตั้งตาฟ้าโรนะวันที่ยี่สิบแปดวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดที่จะถึงนี้หลังดวงอาทิตย์ลับเข้าฟ้าก็ต้องมานั่งคราวเล่กันว่า
ใช่แล้วนะ ครับ เล่กันแล้ว
จะเห็นดวงจันทร์ไหมอ่าเมื่อยะลาเนี่ยก็จะมีการไปเล่อ่าถ้าว่าพื้นเทในทั่วประเทศเนี่ยมีการเล่แล้วบอกว่าเห็นนะ
อืม เออ เห็นนะปอบนะ
อ่า ใช่ก็ต้องแจ้งไปยังสำนักงานจุฬาราชมนตรีก็จะได้มีการประกาศ
ตรวจรอบอืมเป็นการประกาศกันอีกทีหนึ่ง
เออ ให้วันที่หนึ่งมีนาคมอ่าเป็นวันถือศีลอดวันแรกของพี่น้องชาวมุสลิมแต่ถ้าหากว่าไม่เห็นอ่ะก็ต้องเลื่อนไปเป็นวันที่สองอ่า
อืม วันถัดไปเออวันคือวันที่สองมีนานั่นเอง
ถูกต้องนะคะก็ต้องติดตามกันค่ะ